ตอนนี้นะคะ ไม่มีที่จอดรถดีๆ เราจะมากิน ผัดไทยประตูผี ตอนช่วงบ่าย หาที่จอดวนเข้าไปจอดก็แล้วเสียค่าวนเข้าไป 40 บาทที่วัดก็ไม่มีที่จอด ก็เลยมาจอดตรงนี้นะคะ นี่ ดีดีก็คือเข้ามาซอยตรงที่จะไปนี่ ตรงที่จะไป ไปไหนสักที่หนึ่งอะนึกไม่ออกแล้ว ฮะ
ผัดไทยอะ ร้านนี้มั้ง
ไม่เอาลองไปตรงนู้นก่อน ไม่เคยกินเหมือนกัน ก็คือทางที่จะเลี้ยวไปอะไรเลี้ยวสยามเหรอ ที่มันเป็นไฟแดงอยู่หน้าร้านผัดไทยประตูผีอ่ะเลี้ยว ไฟแดงเลี้ยวขวามาก็จะเป็นที่จอดรถนะ อืม เริ่มงง นี่นะคะ ข้ามไป ถึงแล้วค่ะ
สั่งเลยแล้วกันเตีย
ใช่ไอ้บอยบอกว่าให้ไปสั่งอันนั้นนี่ไงไปสั่งอันนั้นดิ
ฮะ
บอยว่าขนมเบื้องอร่อยให้ซื้อไปกินด้วยขนมเบื้อง
เออ
อันนี้ไม่มีการนั่งในร้านนะคะ
เฮ้ยเดมันเขียนจุดสั่งผัดไทยกลับบ้านนะ
ก็นี่ไงสั่งอาหารตรงนี้
จุดสั่งกลับบ้าน
เอาอะไรตัวเอง
ก็เอานี่แหละ
ใส่กล่อง
ผัดไทย
อันนี้ใช่ไหม
เออเฮ้ยใหญ่ไหม
ไหนวะผัดไทย
เอาปกติอะ
นี่เหรอ
ผัดไทยอะไรที่เขากินกันอะ
150 ผัดไทยมันกุ้งไหม
ติดเอานี้
เอาอันนี้อันนึงค่ะ หรือว่ากินด้วยกัน ใหญ่ไหม
อ้าวอันนี้มันต่างกันเหรอ
ไม่มีกุ้ง
อ๋อเอานี่แหละเอานี่อันหนึ่ง
ไม่มีกุ้งและอันนี้มันต่างกันไงคะ
มีมัน
อ๋อ เกาเหลา มันก็เหมือนกันเหรอ เอาอันเดียวไหมหรือว่า
อันเดียวก็ได้อันนี้อันหนึ่ง
อันนี้ไม่มีกุ้งอันนี้เนาะ
เฮ้ยไอ้พูดผิดอันนี้เออ
แล้วก็มีอันเนี้ยพอไข่ไม่เอา
เอาดิก็เอาดิจะกินก็สั่งมาเลย
มันคล้ายๆกันเนาะ แต่เพียงแค่ห่อ อ๋อ ตัวเดียวกัน อ๋อ มันเยอะไหมคะ ทานได้คนเดียว หรือเอาสองเลย
ได้
เอาสองที่ก็ได้ค่ะ
ออกที่เดียวเองเนาะ
โอเค แล้วก็น้ำส้ม ขวดหนึ่ง ค่ะ
ขนมเบื้องซื้อมาทำไม
ก็คือถ้ามากินที่ร้านก็คือเปิด5 โมงเย็นนั่งได้ปกติ แล้วก็ไปต่อด้วยขนมเบื้อง ไปต่อด้วยขนมเบื้อง ไปเอาอันนั้นได้ปะ ดูดิอะไร ของก็ไส้
ก็มีผัดไทยนะ
ฮะ
ร้านนี้ก็มีผัดไทย
ไม่รู้เขาเปิดหรือยังเนี่ยเห็นคุณนี่ก็เดินออกมา
เออ <laughs>
คนไทยเปล่าไม่รู้
เหรอ
แม่ถามแกแต่ก็สั่งไปแล้วเนี่ยสั่งกลับบ้าน
ค่ะ
แต่เห็นเขานั่งกันได้นะ
อ่ะถือนี้ถือคิวนี้หน่อยเซลกี่อัน
เอาพอกินอ่ะ 7 อันก็พอแล้วมั้ง
ที่ร้านข้างๆเขาเปิดผัดไทยขาย
เออ
ค่ะนั่งได้ โอ้ยถ้าเรารู้อย่างนี้เราใช่ไม่แพ้กันเคย
อยู่ใกล้ๆกันนะ
ค่ะ
เออ
ไปทาน เมื่อกี้ถ้ารู้นะไปทานตรงนี้ละ
ที่ยังเดินมาไม่เห็นเหมือนกัน
<laughs>
สั่งไปแล้ว
สั่งแล้วเหมือนกันค่ะ
เออ
พอดีเห็นคุณแกเดินออกมาไง
ที่เดินเห็นนะเดินลองกินดูเออ
<laughs>
ต้องแบกกลับบ้านทานตรงนี้ร้อนๆอร่อย
ครับ
เดี๋ยวรอไงรอคิว ตังทอนนะเมื่อกี้ ใช่นะเอาไหมล่ะ เปิด5 โมง
เอาเดี๋ยวไปนั่งกินตรงนั้นง่ายกว่า
เอาไง คิวนี้ได้คิวนะ
อย่าเลย
เธอจะกินตรงนี้ไหม ไม่เอา ไส้เยอะมาก ฟูสุดๆอืม ได้แล้วค่ะ นี่คือไว้
ได้ผสม
ร้อนนะระวังเฮ้ยอย่าล่วงนะ แพงมากเลยอย่าล่วงนะ อย่าล่วงอย่าล่วง แมสแมส เป็นไงคะ เป็นไงคะ โอเคไหม
ไม่หวานมาก
ไม่หวานมาก เราชอบหวาน เป็นไง อร่อย ระหว่างรอผัดไทย ระหว่างรอ อร่อยไหม ทำไมไม่นั่งอ่ะ นั่งดิ นี่นะคะ ไม่หวานมาก คะแนน ยอด หิวด้วย มันเป็นสองไส้รวมกัน หวานกับเค็ม
ไม่หวานไม่หวาน
ก็หวานอยู่นะ กินไปอันที่สามก็เริ่มหวานอยู่ 7 อัน 100
เจง
อืม
มามีกินข้างๆก็ได้นะ
ก็ได้ดิ ไม่รู้ไง ไม่ทันแล้วอะ สิงโตมาสิงโต สิงโตมา
เนาะ
สิงโตมา ระหว่างรอ ได้คิวแล้วนะคะ
ตามไปเลยป่ะ อย่าเลยว่าเดี๋ยวแม่ง
มีปัญหาฮะ
เออ
แต่จริงก็ได้นะเจง เราข้ามมาก็ร้านอะไรก็ไม่รู้ แต่น่ากินเนาะ
เมื่อกี้เราทำแล้วก็ไม่ลืม
นี่เราแบบ คาเฟ่ คนละขั้วคนละขั้ว กะเพราไฟลุก มาทัวมาทัว
เจง
อ้าวเมื่อกี้โรตีชาชัก
รู้แล้ววันหลังอ่ะ
น่าซื้อโรตีเนาะ
ถ้าเราจะมาเราก็แวะกินร้านตรงนี้ก็ได้กะเพราอะไรเงี้ย่ใช่ป่ะ
อืม ใช
ก็ที่
ใช่ กะเพราไฟลุกอะตัวเองถ้าจะเผ็ดน่าดู
โรตีชายครับ
ใช่ เมื่อกี้ไง
เอออันนี้เผ็ดเลย
ไม่แต่เราซื้ออันนี้แล้วเราก็เลยแบบไม่อยากกินแล้วไง จ้ะ
น้ำเปล่า
ไม่เอาอ่ะที่นู่นมีน้ำจะเอาน้ำเย็นเหรอนี่เรากำลังเดินกลับมาที่จอดรถ <laughs> ซื้อเป๊ปซี่มาจ้ะ แต่ ซื้อน้ำส้มขวดใหญ่มาด้วย เพราะว่าเพื่อนบ๊วยบอกว่าน้ำส้มอร่อยมากซึ่งจริงๆที่ร้านเดลี่เราก็มีขายนะน้ำส้ม <laughs> นี่ค่ะ ที่จอดรถแบบสะดวกสบายมากเลยอะ เดี๋ยวเราจะกินผัดไทยกันในลานจอดรถนะ เพราะนั้น นี่นะคะผัดไทย เป็นไงคะยืนกินอร่อยไหมคะ
อืม
ก็เขาก็มีเครื่องปรุงอะไรต่ออะไรมาให้เยอะแยะมากมายเครื่องปรุง
ทานกุ้งเหรอ
กุ้งจริงมีตัวใหญ่กว่านี้ด้วยนะแต่หมด เป็นกุ้งแบบกุ้งแม่น้ำ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะหมด รถลุกไปหน่อยนึง เอาฟอร์จูเนอร์มา มีถั่ว พร้อม กินละ หลังจากที่กิน ในรถ ได้ข้อพิสูจน์ว่า
แฮปปี้อ่ะ
ก็ จะใส่น้ำแข็งป่ะ ก็ ก็ <laughs> ไม่เท่าไหร่ โอ้โหเสียงเลยดังมาก ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน